สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวที่ประตูน้ำกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินตึกฝั่งนู้นกันนะคะ แล้วก็จะเป็นฝั่งนู้นก็ประตูน้ำเป็นจะเดินครบทุกซอยเลยค่ะ เข้ามาชมวิดีโอก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวแบบป่าน Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเดินกันเลยดีกว่า พามาเที่ยวอยู่ที่ประตูน้ำนะคะ แล้วเราจะพาไปเดินดูกัน อันนี้อยู่ตรงข้ามเข้ามาตรงเพชรบุรีซอยยี่สิบเอ็ดค่ะ ประตูน้ำก็จะเป็นที่ที่ขายของนะคะ เสื้อผ้า นี้ตึกประตูน้ำข้างบนเป็นขายปลีกและส่งค่ะ มีเสื้อน่ารักน่ารักเยอะเลย ราคาปลีกก็จะแพงกว่าราคาส่งนะคะ ราคาส่งก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่แพงมากค่ะ ตัวละแบบถูกๆนี่เยอะเลย นี้เป็นมากันวันที่ แปดพฤศจิกายนนะคะ ดูบรรยากาศเป็นยังไงแฟชั่นแบบสวยๆเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็มีเพื่อนร่วมทริปจะเป็นน้องสาวกับแฟนนะคะมาเข้ามาชมวิดีโอก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวแบบป่านก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะตอนนี้ถึงบุญมารวยอะค่ะ อยากได้กางเกงร้านเนี้ย อ่ะ จับให้หน่อยพอ จับด้าน มีพระไทยด้วยไง ค่ะ อันนี้ส่งตัวเท่าไหร่ ร้อยเจ็ด มีสีดำเนาะ ถ้าสามสี เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล นะครับ
เอาปะ
ดำเขียวแดงโทษนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ขนาดมาวันธรรมดานะคะ มาวันอังคารก็คนเยอะเลยค่ะ ที่ประตูน้ำนี่จะมีขายแบบครบทุกอย่างเลยนะคะ เสื้อผ้า ผู้ใหญ่วัยรุ่นชุดคนท้อง เสื้อผู้หญิงผู้ชาย เสื้อเด็กมีหมดเลยค่ะ นี้เราก็จะมาหาแบบเสื้อใส่แบบ เล่นๆกันนะคะ ฟุ้งๆ วันนี้ก็มา อัปเดตนะคะว่าประตูน้ำวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง คนกลับมาเยอะหรือยัง นี่จะเป็นซอยข้างหลังค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นถนนเพชรบุรีนะคะ เดินย้อนเข้าไปข้างใน แต่แต่ว่า ตามตอกซอกซอยนี้ก็จะมีร้านแบบ เยอะค่ะ เข้าไปเดินในซอยก็ได้นะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นโซนของมารวยพลาซ่าค่ะ เสื้อตัวละห้าสิบบาทก็มีนะคะ
มันมีคลิปเสียงที่เพนนี่ออกมาพูดนะคะว่าคนอีสาน
โทษนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันนี้ราคาส่งนะคะ เสื้อยืดตัวละหก เอ่อ เจ็ดสิบแปดสิบนี่เยอะเลยนะคะ
ក្តារកៅអៅដល់តែពេលនេះបានមាន
<coughs> ค่ะราคาหลักสิบหลักร้อยนะคะ ราคาไม่แพง ใครมาเที่ยวกรุงเทพแล้วอยากมาหาแบบ แหล่งช้อปปิ้งเสื้อผ้าสวยๆแบบแต่นึกไม่ออกว่าจะไปไหนก็ มาประตูน้ำเลยค่ะ รับรองว่าต้องถูกใจเลย เข้ามาชมวิดีโอก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ช่องเที่ยวแบบป่าน Channel นะคะ วันนี้ก็จะพากันเดินให้แบบพยายามเดินทั่วๆนะคะ ตอนนี้แฟชั่นแบบพวกเสื้อกันหนาวก็แบบจะเริ่มมาแล้วค่ะ ว่าโล่งมาก ที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่เสื้อนะคะ มีพวกแบบ gift shop ก็มีขายราคาปลีกส่งค่ะ วันนี้เราเน้นจะหาเสื้อผ้าแฟชั่นแบบ ไปใส่เล่นๆกัน ตรงข้างหลังนี้ก็จะเดินตรงไปถ้าตอนตีห้านี่จะมีตลาดนัดแบบช่วงเช้านะคะ ก็จะอยู่ ตรงด้านหลังตรงใกล้ๆตึกใบหยก แต่ว่าแบบตอนนี้ปิดแล้วค่ะ เพราะว่ามากัน ตอนนี้เป็นช่วงเวลาแบบประมาณ เที่ยง บ่ายๆแล้วนะคะ นี่จะซื้อเสื้อยืดกันนะคะ นี้ส่งตัวละแปดสิบส่งสามตัวนะคะ ปอเดินไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะเดินดูข้างหลังค่ะ โทษ
โทษนะครับ
เดี๋ยวว่า เอา เอาน้ำก็ได้ อืม จะกินไหม ไม่กินก็ไป ตอนนี้เราเดินกันมาถึงตรงโซนข้างหลังของอินทราสแควร์นะคะ ถ้าตอนแบบเช้าเช้าเช้ามืดนี่ตรงนี้นี่จะเป็นพวกตลาดกลางคืนค่ะ เสื้อ เยอะมาก อันนี้กางเกงผู้ชาย ส่งห้าสิบหกสิบค่ะ กางเกงออกกำลังกาย กางเกงผู้ชายออกกำลังกาย ตัวละห้าสิบบาท หกสิบบาท นี่ราคาส่งนะคะ ตัวละ เจ็ดสิบ แล้วก็อันนี้ตัวละห้าสิบค่ะ ของผู้ชายก็มีเยอะ ของผู้หญิงก็มีเยอะนะคะ ใครอยากได้เกงแบบใส่ไปเที่ยวทะเลอันนี้เลยค่ะ สีสันแบบจิ๊ดจ๊าดโดนใจมาก อันนี้เสื้อน่ารักมากนะคะ เคยมาซื้อกันแล้ว หมด หมดแล้วเดินไปฝั่งนู้นเลย ไปแพลตตินัมเนาะ ตอนนี้เราก็มาดูซอย นรกกันนะคะ ว่าซอยนรกตอนนี้จะของกลับมาขายเต็มหรือยัง วันที่เรามาถ่ายวันนี้ก็จะ เป็นวันที่ วันที่แปดนะคะ เดือนพฤศจิ ของก็เริ่มกลับมาเยอะแล้ว เราคนก็เยอะเช่นกัน มีเสื้อตัวละหกสิบบาท น่ารักนะคะ ชอบตัวไหนบ้างไหม ไม่เข้าหรอกเดินไป อะไรอ่ะ อืม เหมือน ร้านนี้ไข่ปลาหมึกอร่อยนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมแวะมากินกันได้ เดี๋ยวต่อจากประตูน้ำเราจะไปเดินที่แพลทินัมกันเลยค่ะ